สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่หมอก็มาแรนดอมอีกแล้วนะคะก่อนอื่นขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาติดตามแม่หมอช่องเล็กๆช่องนี้นะคะให้ดูเติบใหญ่ขึ้นมาในชั่วพริบตานะคะแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักแม่หมอ อ่านทุกคอมเมนต์นะคะอ่านแบบว่าคนทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวแม่หมอแบบ จะช่วยนะคะช่วยปลดล็อกทุกคนเลยเนาะนะคะทุกคนมีปัญหากันหมดนะคะแล้วก็ผิดหวังเสียใจนะคะเดี๋ยวเราจะปลดล็อกให้ทุกคนนะคะแต่ขอเลยวันที่30เมษาก่อนเนาะนะคะเพราะว่าดวงเรายังไม่เปิดดวงแม่หมอเองยังไม่เปิดนะคะทุกคน นะคะอ่ะมาแรนดอมนี้นะคะเมื่อนะคะเราเจออุปสรรคปัญหาสิ่งที่หวังไม่เป็นดังหวังนะคะบางท่านนะคะก็ขอให้คิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาของเราเมื่อถึงเวลาของเราอะนะคะอะไรที่มันเป็นของเราเมื่อถึงเวลาของเราอ่ะมันจะหล่นใส่เราแบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้นะคะอยากให้ทุกคนคิดแบบนี้นะคะ สิ่งที่คาดหวังไม่ได้เป็นดังหวังก็ไม่ต้องไป เดินหน้าต่อไปนะคะเดินหน้าต่อไปนะทุกคนนะคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำแรนดอมเกี่ยวกับจักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณนะคะเมื่อคุณคาดหวังแล้วไม่ได้ดั่งใจ จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะแม่หมอขอสับไพ่ก่อนนะคะเมื่อคุณคาดหวังแล้วคุณไม่ได้ดั่งใจนะคะรู้สึกผิดหวังแบบ อะไรอย่างเงี้ยเมื่อคุณรู้สึกผิดหวังนะคะจักรวาลอยากจะพูดอะไรกับคุณนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ที่อยู่นะคะที่เข้ามาดูนะคะเทวดาทุกคนที่เข้ามาดูนะขออนุญาตอนุโมทนามาเปิดไพ่ด้วยนะคะเชิญค่ะ นะคะก่อนอื่นนะคะแม่หมอขอนะคะสับไพ่อีกรอบไปดูตัวตนคนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะ ว้าว จบ ไม่ แม่หมอไม่นี่อีกแล้วได้ไหมคะทุกคน แม่หมอไม่นี่อีกแล้วใช่ไหมแม่หมอไม่พูดต่อได้ไหมคะทุกคน ให้มันดีขนาดเนี้ยทุกคนจักรวาลบอกว่านะคะดวงชะตาของคุณเปลี่ยนไปแล้วนะคะแล้วท่านกำลังจะประทานพรเงินงานความรักทุกสิ่งทุกอย่าง around the world ให้กับคุณนะคะ จักรวาลบอกว่านะคะใจเย็นๆคุณจะได้ทุกอย่างตามที่ต้องการดวงชะตาคนเราอะนะคะมันจะหมุนรอบตัวเราเองนะคะตอนนี้ The Wheel of Fortune ดวงของคุณเปลี่ยนไปแล้วนะตั้งแต่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อย่าเสียใจไปเลยนะคะสิ่งที่คุณยังไม่ได้นะคะจักรวาลบอกว่า <laughs> คุณจะ ทุกคน คุณจะได้สิ่งที่ดีกว่าแน่นอน จักรวาลบอกแบบนี้ คุณจะเป็น สิ่งที่คุณหวังไว้ในตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่ของคุณ แต่อนาคตนะคะ The Wheel of Fortune ที่คุณมาดูเนี่ย คุณจะกลายเป็น คุณจะได้ใหญ่กว่านั้น นะคะ ทุกคนขอเปิดครบ5ใบก่อนนะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยไม่อยากเปิดต่อแล้ว เราไม่อยากเปิดต่อทุกคน มันดีหมดเลยอ่ะ ทุกคน เราไม่อยากเปิดต่อแล้วอ่ะ มันมีเดี๋ยวให้ดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเราอธิบายนะคะ ทุกคน ไม่ว่าจะ ทุกคนจ๋า นะคะ ทุกคนจ๋าแม่หมอมือไม้สั่นหมดแล้วเนี่ย นะคะ ไม่อยากเปิดเลยอ่ะไม่อยากเปิดให้ต่อไป <laughs> The Moon นะคะ แล้วก็การเฉลิมฉลองนะคะ แล้วก็ The Emperor นะคะอ่ะนะคะ เรามาดูนะคะ5ไพ่5ใบนี้นะคะ มันหมายถึงตัวตนของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ จักรวาลบอกว่าอย่าเสียใจไปเลย สิ่งที่คุณผิดหวังในช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป คุณผิดหวังคุณไม่ได้ดั่งใจ คุณหวังอยากจะได้สิ่งนี้ แต่คุณไม่ได้ดั่งใจแต่อนาคตมันเปลี่ยนไปแล้ว ชีวิตของคุณเริ่มเปลี่ยนดีขึ้นนะคะ ชีวิตคุณหวังเมื่อกี้คุณหวังว่าอยากได้ความมั่งคั่งร่ำรวยหรือการงานที่มั่นคง แต่คุณก็ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าคุณไม่ได้อีกไม่นาน เพราะว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไปแล้ว The Wheel of Fortune นะคะ คุณเปลี่ยนไปแล้วคุณได้ใหญ่กว่าสิ่งที่คุณคาดหวังอีกนะคะ ดีแล้วอีกอย่างนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังไม่นี่จะเป็นการงานนะคะ จะเป็นการงานการเงินความรักได้หมดเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันเป็น The Magician เป็นทุกธาตุดินน้ำลมไฟเป็นได้ทุกธาตุนะคะ การงาน นะคะสอดแสวงหางานใหม่ๆ คุณมีคนที่ดีเหมาะสมสำหรับคุณมีเพื่อนที่ดีมีมิตรสหายที่ดีนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ สามารถเล่นแร่แปรธาตุได้เก่งทุกด้านนะคะ การงานนะคะมั่นคงนะคะ แล้วมีการเดินทางไกลนะคะ หรือว่านะคะการเดินทางไกลหรือว่าได้โชคลาภใหม่ๆนะคะ การเดินทางไกล The World นะคะ สิ่งที่คุณต้องการมันอยู่แค่เอื้อมนะคะ เพราะคุณคือ The World นะคะ เพราะคุณคือ The World นะคะ คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งนะคะ ต่อสู้เดินไปข้างหน้าอยู่แล้ว คุณไม่กลัว คุณไม่มีคำว่าหดหู่หรืออะไรเลยนะคะอ่ะไม่ได้ตรงนี้ก็รอ คุณรู้จัก อยู่ให้ อะไรนะ รอให้เป็นเย็นให้พอค่ะ ที่แม่หมอคำคมที่แม่หมอชอบพูดนะคะ คุณเป็นนักสู้อยู่แล้ว คุณไม่มีคำว่า หดหู่หรือแบบถ้าไม่ได้ดังใจมันก็ทุกคนแหละก็มีนอยใช่ไหมทุกคน แต่ว่านอยแค่นอย 5-6 นาทีเดี๋ยวมันสิ่งดีๆจะเข้ามานั่นไง เราบอกแล้วว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณคุณเห็นไหมนะคะการเงินจักรวาลบอกว่า คุณอยากได้เท่านี้หรือคุณอยากได้มากกว่าจักรวาลให้คุณรอเพื่อให้คุณได้ตระหนักนะคะการงานนะคะการงานก็มีบ้างมีความขัดแย้งกันนะคะอุปสรรคมีปัญหามีความขัดแย้งกันอยู่แล้วแหละทุกคนทุกที่แหละถ้าไม่มีความขัดแย้งมันก็เป็นแต่มันจะสำเร็จความขัดแย้งเจรจาพูดคุยกันก็ต้องมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างใช่ไหมการงานนะคะคุณหวังเรื่องการงานการงานสำเร็จมีความสมบูรณ์นะคะมีการขยาย สำเร็จมากจนแบบ ทุกอย่างเลยทุกคนนะคะเราดูเพราะมันขึ้นตัวตนของคุณคือ The Wheel of Fortune ดวงชะตาคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว The Moon นะคะคุณยังติดคิดมากคิดเยอะไพ่ The Death นะคะชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะชีวิตเพราะว่า The Wheel of Fortune ไงทุกคนนะคะ แล้วไงต่อคะจักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณ นะคะเมื่อคุณผิดหวังมาคุณบอกว่าจักรวาลไม่เข้าใจหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เข้าใจ เราเลยทำไมเราร้องขอแล้วเราไม่ได้สักทีเราก็ทำทุกอย่างแล้วนะทำทุกวิถีทาง ไปสวดมนต์ไปเข้าโบสถ์ไปเข้ามัสยิดทำบุญทำทานทำทุกอย่างเลยแต่ทำไมจักรวาลไม่เห็นใจเราเลยคุณจะต่อล้อต่อเถียงกับตัวเองแบบนี้ใช่ไหมนะคะไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงทำจิตใจสบายมันยังไม่ถึงเวลาของเรานะคะอะไรที่มันถึงเวลาของเราจักรวาลเขาประทานให้แน่นอนนะคะแต่เราจะมีคำว่า แต่ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่ามีคำว่าแอะอะอะไรอย่างเงี้ย The Fool ความเป็นอิสระนะคะทุกคนความเป็นอิสระคุณจะมีความเป็นอิสระทั้งข้างความคิดนะคะทั้งด้านตัวตนของคุณนะคะ ไม่ต้องกลัว นะคะอย่าห่วงอย่าเป็นกังวลเลยอย่าคิดมากเลยนะคะคุณเป็นคนที่นะคะมีความเป็น เขาเรียกว่าเป็นคนที่ มีจินตนาการสูงนะคะเป็นคนที่แบบอ่อนไหวต่อความรู้สึกของคนอื่นและกับตัวเองมากมายนะคะถ้าเป็นผู้หญิงเข้ามาดูคลิปนี้นะคะคุณมีความเป็นแม่สูงเป็นคนใจดีมองโลกในแง่ดีบางทีก็อ่อนไหวเมื่อเจออุปสรรคอะไรเนี้ยคุณก็จะแบบทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยฉันเลยผู้ชายบางคนก็เหมือนกันนะคะซ่อนความอ่อนแอไว้นะคะไม่กล้าบอกใครนั่นเองนะคะแล้วไงคะจักรวาล นะคะจักรวาลต้องการบอกอะไรกับคุณอีกคะนะคะ ชัยชนะนะคะเจ็ดไม้เท้านะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ คุณลงมือทำต่อไป เดี๋ยวทุกอย่างมันจะเกิดผลเองนะคะ ด้านการงานมาแล้วนะคะเนี่ยนะคะ คุณลังเลใช่ไหม จะทำต่อไปดีไหมหรือไม่ทำต่อนะคะ เพราะรู้สึกว่าท้อแท้จังเลย เหมือนจักรวาลไม่เข้าข้างเราใช่ไหมคะ เนี่ยนะคะแต่คุณก็สู้จักรวาลบอกว่าสู้ไปนะคะ ถึงใกล้ถึงเวลาใกล้ถึง timing ของคุณแล้วนะคะ อย่าท้อเห็นไหม เตรียมตัวเฉลิมฉลองเลยทุกคนนะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองเลยนะคะจักรวาลอยู่ใกล้คุณแค่เอื้อมนะคะจักรวาลบอกว่า อย่าลังเล อย่าท้อ ลูกท้อนะคะ ทานได้แต่ความท้อทานไม่ได้ อุปสรรคคือยาบำรุงชั้นดีนะคะ ปัญหานะคะ คือวัคซีนที่ดีที่สุด ปัญหาและอุปสรรคนะคะ ปัญหาและอุปสรรคคือวัคซีนที่ดีที่สุด เมื่อคุณผิดหวังคุณก็คือ เมื่อคุณผิดหวังหรือไม่ได้ดั่งใจอะไร นั่นคือปัญหา ปัญหานะคะ คือยารักษาโรคที่ดีที่สุดของคุณ คุณจะได้รู้ว่า อ๋อ เราผิดหวัง แม่หมอเชื่อว่านะคะ ตั้งแต่คุณเกิดมาเนี่ย ไม่มีใครสมหวังทุกๆเรื่องนะคะ ต้องมีความผิดหวังไม่มีใครเจอแบบอุปสรรคแบบตลอดเวลา เมื่อคุณเจออุปสรรคมา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ความสุขก็จะเข้ามา มันจะวนเวียนกันอยู่แบบนี้แหละค่ะ จนกว่าเราจะแบบว่า สิ้นอายุขัยอะทุกคนนะคะ The Empress นะคะทุกคนเฉลิมฉลองเลยนะคะ ถ้าใครมีครอบครัวแล้วเตรียมตัวมีน้องนะคะ เตรียมตัวมีน้องนะคะ ถ้าคนมีครอบครัวเตรียมตัวเฉลิมฉลอง คุณจะมีน้องนะคะ ถ้ามีครอบครัวแล้วนะคะ แต่ถ้าคนยังไม่มีครอบครัวเป็นผู้ชายโสดนะคะ คุณจะเจอผู้หญิงนะคะ ที่มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ไปทุกๆอย่างเลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นคนที่นะคะ มีอายุมากแล้วนะคะ มีอายุมากแล้วนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงโสดนะคะ จะเจอผู้ชายที่มั่งคั่งร่ำรวย ไม่เจ้าชู้นะคะ หาเงินเก่งนะคะ เป็นเศรษฐีมาแล้วนะคะ Hanged Man นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาหวัง คุณก็รอนิดนึงนะคะ ไม่มีอะไรได้มาแบบปุ๊บปั๊บรับโชคนะคะ เพราะอะไรคุณรอ คุณรอแล้วคุณจะสำเร็จ เงินจะเข้ามาหาคุณนะคะ เงินจะเข้ามาหาคุณ คุณหวังเงิน เงินก็คืองาน งานก็คือเงิน Judgment เห็นไหมคะอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้นะคะ รอนะคะ The Hanged Man บอกว่ารอ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ แล้วคุณจะได้นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ งานหรือว่านะคะถ้าเป็นด้านครอบครัวนะคะคุณก็จะมีน้องถ้าเป็นสามไม้เท้าแบบนี้นะคะงานของคุณสำเร็จค่ะทุกคนงานของคุณสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีและมีการขยายสาขานะคะมีการขยายสาขาเพิ่มมากขึ้นเป็นสาขาที่3คุณขอด้านการงานให้การงานมีความสำเร็จ The Wheel of Fortune ก็ขึ้นแล้วนะคะแล้วก็ขึ้น The Death ตัวตนของคุณคุณเปลี่ยนผ่านชีวิตจากความแบบ จากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงคุณมียาวัคซีนที่ดีนะคะให้กับตัวคุณแล้วเพราะฉะนั้นอย่ากลัวอะไรทั้งยาทั้งวัคซีนนะคะมีภูมิคุ้มกันคุณโชคดีแค่ไหนที่คุณเจออุปสรรคหนักๆนะคะมันจะได้เป็นวัคซีนป้องกันบางคนอะนะคะไปเจอแบบอุปสรรคที่ตอนมีแบบ เกษียณอายุแล้วลูกเต้าก็ไม่สนใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะนั่นแหละคือแบบบางคนคิดแบบนี้เลยนะคะทุกคนหรือบางคนแบบว่าเขาไม่เคยเจออุปสรรคอะเขาล้มแล้วเขาก็คิดสั้นเลยนะทุกคน นะคะ รอเห็นไหมไพ่บอกว่ารออีกนิดนึงนะคะ รอให้เป็นเย็นให้พออะไรนะอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้นะคะแล้วไงต่อคะรอนานไหมหนึ่งดาบไม่นานคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วหนึ่งดาบไม่นานค่ะนะคะไม่นานนะคะหนึ่งดาบไม่นานนะคะ ไม่เกิน เดือนหน้านะคะไม่เกินเดือนหน้า นะคะไม่เกินเดือนหน้านะคะคุณได้ นะคะไม่เกินเดือนหน้าแน่นอนเพราะมันบอกว่า5นะคะไม่เกินเดือนหน้านะคะวันที่1เดือน5นะคะ อุปสรรคของคุณเนี่ยนะคะคุณสู้คุณเก่งมากเลยขึ้นดาบหมดเลยนะคะคุณเป็นบางทีก็อารมณ์ร้อนนะคะบางทีก็บทดีก็ดีใจหายบทร้ายก็ยิ่งกว่า นางยักษ์อีก <laughs> นะคะยิ่งกว่าแบบว่า คนที่ดุๆเขาเรียกว่าอะไรคะผู้ชายนะคะนั่นแหละ นะคะคุณไม่ต้องกลัวนะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางอยู่นะคะ โอกาสของคุณคนที่มาดูคลิปนี้นะคะโอกาสของคุณมาอยู่แล้วคุณจะได้เป็นเจ้าของนะคะ ทรัพย์สมบัติต่างๆนะคะคุณจะได้ตามสิ่งที่คุณหวังนะคะคุณจะได้ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะคุณจะได้มีความสุขนะคะถ้าเป็นผู้หญิงโสดนะคุณจะได้มีความสุขนะคะมีคนที่เข้ามารักคุณซึ่งเขาเพียบพร้อมทุกอย่าง แถมเขาไม่เจ้าชู้ด้วยนะคะ คนที่เป็นผู้ชายเข้ามาดูนะคะที่ชายโสดก่อน นะคะเข้ามาดูนะคะคุณจะมีคนที่เข้ามาหาคุณคุณจะเจอรักแท้แน่นอนแต่เป็นรักต่างชาติ นะคะ แต่เป็นรักต่างชาตินะคะ เป็นคนต่างชาตินะคะ ทั้งสองคนเลยนะ แต่มีอายุมากกว่า แต่ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว คุณจะมีเบบีนะคะ คุณจะมีเบบีการงานนะคะ นับจากเดือนหน้านะคะ อันนี้นะคะเราบอกเลยว่าเป็นของเดือน คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่ยอมรับทุกสถานการณ์ ให้สถานการณ์ เพราะที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาหนักแล้ว การงานนะคะ การงานมั่นคงนะคะ ได้แต่งงานแน่นอนนะคะ ได้แต่งงานแน่นอน เพราะมันขึ้น The World แล้วนะคะ เราบอกไว้เลยว่ามันขึ้น Judgment นะคะ มันขึ้น Judgment สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ไม่เกินวันที่ 1 เดือน 5 เดี๋ยวนะคะทุกคนนะคะ ไม่เกินวันที่ 1 เดือน 5 นะคะ เพราะคุณก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆนะคะ คุณเจอมามากมาย คุณได้รับวัคซีนที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ คุณจะเป็นคนที่ได้รับโอกาสดีๆเสมอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะได้รับโอกาสดีๆเสมอนะคะ บางทีคุณคิดว่าไม่มีใครช่วยเราได้หรอกนะคะ มีค่ะ คุณสังเกตดีๆนะคะ มีค่ะนะคะ แล้วคุณจะได้มีความสุขต่อไปนะคะ ไม่เกินเดือนพฤษภาคมนะคะ เดือนพฤษภาคมเป็นเดือนของคุณแน่นอนนะคะ เดือนพฤษภาคมเป็นเดือนของคุณนะคะ คุณร้องขอนะคะ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้นะคะ คนที่นะคะผิดหวังนะคะ ให้คิดว่านะคะ ความผิดหวังหรือปัญหาที่เกิดขึ้น มันคือวัคซีนที่ดีสำหรับคุณ นับแต่นี้ไปให้คุณนะคะ ตั้งใจนะคะ อย่าไปคิดสิ่งที่ลบๆเข้ามาในตัวนะคะ คิดแต่สิ่งดีๆ มันไม่นานเกินรอหรอกค่ะนะคะ มันไม่นานเกินรอแน่นอน เดือนพฤษภาคม สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆกำลังเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะ เราบอกเลยว่าเดือนพฤษภาคมนะคะ เรายืนยันแบบนี้เลยนะคะ เพราะมันขึ้นดาบนะคะ เดือนพฤษภาคมเราถามหาว่ามันจะเกิดขึ้นนานไหมนะคะ เนี่ยมันขึ้น 5 ดาบแล้ว 1นะคะ ไม่แน่อาจจะวันที่ 1 ก็ได้นะคะ คุณอยากได้อะไรคุณก็จะได้เตรียมตัวเฉลิมฉลองแบบนี้เลยนะคะ วันนี้แม่หมอก็ขอไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย see you ค่ะ